ส่วนละครของเราอีกหนึ่งเรื่องนะคะ กับภูเขาเงาพยัคฆ์โอ้ยบูกันมาเยอะแล้วมาดูความหวานของพระนางกันบ้างนะคะ ของคุณภูมิแล้วก็น้องพระพาย คือต้องบอกว่าฝ่ายที่เป็นคนลุกเดินหน้าเข้าหาก่อนก็คือผู้หญิง 2024 นะคะ
ค่ะ
ด้วยความห้าวๆของพระพายก็เลยจะแกล้งหนุ่มภูมิด้วยการเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ เข้าไปกอดคอแบบนี้ซะเลยพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ใช่ทอมบอยนะจ๊ะ ซึ่งพระพายเองเขาก็มีใจให้ภูมิแล้วแหละ ส่วนภูมิก็ยังทำขรึมทำนิ่งนะคะ แต่ว่าจริง ๆ ก็แอบหวั่นไหวอยู่เหมือนกัน งานนี้พระพายนะคะ เขาจะพิชิตใจหนุ่มสายโหดคนนี้ยังไง หรือว่าคุณภูมิเขาจะแพ้ลูกตื้อของพระพายยังไงอะรอชมได้เลยค่ะ
คือเราหล่อในเรื่องนี้เราก็ต้องแบบผู้หญิงตามจีบเลือกเขาตามจีบเรา แต่เราตอนนี้ยังไม่เปิดใจ
ตอนนี้เขาไม่ได้ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหนูเขินอยู่คนเดียวอะค่ะ
ไม่คือจริงๆตัวเรามันก็แบบค่อยๆเขินด้วยแต่เหมือนเราเก๊กไงเราเก็บอาการอยู่ก็คือจะแบบเฮ้ยจ้องหน้าจ้องตาคือผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีเขินบ้างทำเข้มคือเรามีเป้าหมายด้วยแล้วก็ไม่อยากจะยอมรับสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงก็รู้สึกดี <laughs> ใช่
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะแพ้ใจเมื่อไหร่
นะ
รอชมกันได้กับความน่ารักของคู่นี้นะคะ กับภูเขาเงาพยัคฆ์ 1 ทุ่มตรงค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้การแข่งขันแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 เนี่ยจะได้เจอกับ 2 พระเอกเข้มหัสวียูโรยศวรรษนะคะเขาไม่ได้ไปเตะบอลนะจ๊ะเขาไปร่วมสร้างสีสันรับบทเป็นคนบรรยายการแข่งขัน
ว้าย
ในช่วงบ่ายโอ้โหแล้ว2คนนี้ไปบรรยายแหม่สุดมันแน่นอนรอติดตามกันได้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ